สวัสดีเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องผู้ปลูกข้าวทั้งหลายนะครับ ผมเกษตรตำบลคนเล่าข่าวนะครับ ขออนุญาตเผยแพร่นะครับ และนำเรียนข้อมูล โครงการประกันรายได้ข้าวปี 4 หรือส่วนต่างข้าว ปีการผลิต 2565/2566 ดังต่อไปนี้ครับ งวดที่ 1 ส่วนต่างงวดที่ 1 นะครับสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าว คาดว่าเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2565 นะครับสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิ และหอมมะลินอกพื้นที่ไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ช่วงก่อนวันที่ 15 ตุลาคมครับ ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาสูงกว่าเป้าหมายครับ ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างอยู่ที่ 416 บาทจุด80 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียว 859.90 บาทครับ งวดที่ 2 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวตั้งแต่วันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคม ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคาสูงกว่าเป้าหมายครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างที่ 444 บาทจุด68 บาท ข้าวเปลือกเหนียวส่วนต่าง 393 บาทจุด53 บาทครับผม งวดที่ 3 เกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม 2565 ข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีส่วนต่างเนื่องจากราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ไม่มีส่วนต่าง ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกปทุมธานีไม่มีส่วนต่าง เนื่องจากราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกเจ้า ส่วนต่างอยู่ที่ 448 บาทจุด12 บาท ส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 280 บาทจุด60 บาทครับผม งวดที่ 4 นะครับสำหรับเกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวในวันที่ 29 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ไม่มีส่วนต่างครับ ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาสูงกว่าเป้าหมายครับ ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 467 บาทจุด37 บาทครับ ข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ส่วนต่างอยู่ที่ 17 บาทจุด06 บาทครับ งวดที่ 5 เกษตรกรคาดว่าจะเก็บเกี่ยววันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายนนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีส่วนต่าง ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ไม่มีส่วนต่าง ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกปทุมธานีส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 125 บาทจุด96 บาท ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างตันละ 532 บาทจุด14 บาท ข้าวเปลือกเหนียว ราคาสูงกว่าเป้าหมายไม่มีส่วนต่างครับ ส่วนงวดสุดท้ายที่ประกาศนะครับ งวดที่ 6 เกษตรกรที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 พฤศจิกายน ข้าวเปลือกหอมมะลิ ส่วนต่างที่ 396 บาทจุด53 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาสูงกว่าเป้าหมาย ข้าวเปลือกหอมปทุม 433.19 บาท ข้าวเปลือกเจ้าส่วนต่างที่ 629 บาทจุด91 บาท ข้าวเปลือกข้าวเหนียว ราคาสูงกว่าเป้าหมายครับ ครบทั้ง 6 งวดที่ประกาศมาแล้วนะครับ ฝากติดตาม กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเกษตรตำบลคนเล่าเรื่อง ขอบคุณครับ